ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ร่วมกับคณะดิเกร์ฮูลูแหลมทราย ตำบลบางตาวา อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ได้จัดทำโครงการสืบสานงานศิลป์รักถิ่นแดนใต้ค่ะ เราจะทำสารคดีชุดนี้ขึ้นมาเพื่อสะท้อนความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสื่อพื้นบ้านดิเกร์ฮูลู ว่ามีความเชื่อมโยงและผูกพันกับคนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้กันอย่างไรบ้าง สารคดีชุดนี้จะแบ่งออกเป็น สี่ ช่วงด้วยกันค่ะ ช่วงที่หนึ่งนะคะ เป็นช่วงแรกของรายการ เราจะพูดถึงเรื่องของความเป็นมาของสื่อพื้นบ้านดิเกร์ฮูลูในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงเครื่องดนตรีที่ใช้ในการแสดงดิเกร์ฮูลูค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนรู้กันในเรื่องของสื่อพื้นบ้านดิเกร์ฮูลูกับน้องๆชุมชนบ้านบางตาวากันเลยค่ะ
สวัสดีกับหลานๆทุกคน เนาะ Hari ini วันนี้เนี่ย kita mari เรียนรู้ เรื่อง ดิเกร์ฮูลูนะ Mari dengar ดิเกร์ฮูลู mari ngaji mari tahu cara-cara ya. Kita mari nak buat ดิเกร์ฮูลู ni, kita kena tahu kata kalau orang tanya tentang ดิเกร์ฮูลู ni asal yang mari dana. Nah. Asal yang mari dana. Mula-mula orang dikir duk mana. Nah, pas dikir ni pia je main. Ya dekat-dekat lima ratus tahun mari dah dikir hulu ni. Pas kalau bepa tak mari royak, ถ้าไม่มาบอกเล่าสู่กันฟังนี้ สักวันหนึ่ง อย่าปังการละเล่นพื้นบ้านของเราเนี่ยอาจจะสูญหายไปในพื้นที่เราก็ได้ Bila kita tak semain tak apa, tapi ต้องรู้ kata ni ดิเกร์ฮูลู hak orang ชายแดนใต้ Dah, hak orang tua duk main zaman dulu. Mula-mula ni pakak berebut nak royak atau dikir ni mula mana. Mula-mula di kayu bokok.
Di Teluk Hala, ตำบล Teluk Hala อำเภอรามัน So hak royak atau dia mula-mula dikir. Yang kedua di Weng อำเภอแวง จังหวัดนราธิวาส yo royak atau mula-mula orang dikir di Weng. Pia dia panggil Pok Nik Manso. Orang duk wak ni ya orang nak ประวัติศาสตร์ Ya บอกว่าเออบ้านเขาแหละก่อนกว่าเพื่อนดิเกลลูต้นกำเนิดเริ่มต้นจากตรงนั้นแหละ Yang ketiga di Rang Mot Deng. Pia biasa pergi Rang Mot Deng mang. เมื่อกี้ในรังมดแดง นะ อันนี้เป็นมดแดงแต่เป็นรังมดแดงอยู่ในอำเภอไม้แก่นจังหวัดตานีกิตานีฉะนั้น สามจังหวัด มันมีแต่ละพื้นที่เนี่ยมีคนละพื้นที่มาเลยยืนยันไม่ว่ายะกิตกะตอดิเกฮูลูนี่ไม่รู้ว่าใครก่อนใครหลัง kita mari nak kena เริ่มต้นเลย เมื่อกี้นี้บอกว่าดิเกฮูลูถ้าบอกว่าดิเกฮูลูเฉยๆนี่ นะ สมมติว่าพวกเราไม่เคยดูดิเกฮูลูเลย นะ ไม่เคยดูดิเกฮูลูเลย บอกว่าที่มาของดิเกฮูลูแล้วจะไม่เห็นเครื่องดนตรีเหล่านี้เนี่ย Dah tak tahu kata bano ibu banano nampak tak? Mong duk mana gong duk mana. Royak saja บอกเล่ากับปาก Kita ไม่เห็นของจริง Kita จะไม่รู้ว่านี่คือบานายบูนี่คือบานาโน ใช่ไหม อันที่หนึ่งหันหน้ามาทางนี้ อย่าปังเง รัมนาใหญ่ นะนี่คือรัมนาใหญ่ รัมนาใหญ่นี้ ยออย่าดีตัวควบคุม ซูโม่ดนตรีทั้งหมดเนี่ย หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกชิ้นเนี่ย รัมนาใหญ่เนี่ยกาโลเรนะปาลูรัมนาใหญ่เนี่ย คโนโอเรที่มีความชำนาญ พิเศษ นะว่าละ เบกกต ตีรัมนาเนี่ยเก่งแล้วก็เนี่ยต้องเป็นคนเก่งพิเศษเพราะจะต้องมาควบคุมต้องดูแลควบคุมดนตรีไอ้พวกนี้ทั้งหมด ให้เข้าจังหวะจะดึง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 เห็นไหม บอดดึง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  อันเนาะอันเนาะปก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  นะ อ่าถ้าตีคนเดียวล่ะ เขาจะรู้ไหม ไม่รู้เรื่องหรอกนะฉะนั้นบานอยบูนิง คนที่จะต้องตีก็คือคน จะต้องมีการประสานงานในทีมด้วย ถามว่าบานโนdengan orang nyanyi ใครก่อนใครหลัง เอ๊ะ ร้องเพลงก่อนใช่ไหมเออถูกต้อง kena คนร้องเพลงก่อน แล้ว ibu นี่มารีให้จังหวะ พอให้จังหวะแล้วนี่ต้องให้สอดรับกับคนร้องวิมาสุงอเรญายิง ใครก็ไม่รู้ถ้ามาจับ เนี่ยกลองประเภทนี้ ก็นอมี มีหลายเรื่องบแกมาตีอย่างเดียวต้องประสานงานเก่ง ต้องแนะนำให้เพื่อนเก่ง แนะนำเนื้อแล้วก็เนาะ แนะนำก็คือบอกเขาบอกว่าตีอย่างนี้นะ เมื่อกี้เร็วไปเมื่อกี้ช้าไป ต้องให้เร็วกว่าหน่อยอันนี้คำแนะนำ อันที่หนึ่งประสาน สอง เมื่อเขาทำไม่ได้หรือทำผิดต้องแนะนำอย่าโกรธ โกรธไม่มีในวงเรานะ ทะเลาะไม่มีนะ ใช่ไหมไม่มีทะเลาะไม่มีโกรธ ต้องทำใจเราทำงานร่วมกันเมื่อกี้บอกแล้วถ้าตีรามนาคนเดียวเราทำไม่ได้ ฉะนั้นต้องมีคนอื่นมาช่วยด้วย ทำด้วยอะไรนี่ นี่ หนังแพะ นะนี่คือหนังแพะหรือหนังแกะหรือหนังวัวส่วนมากเขาจะไม่ทำกับหนังวัวเพราะมันหนา เสียงมันจะไม่กังวานเสียงมันออกมาไม่ดี ต้องมีหนังแพะแล้วก็แพะก็ต้องมีอายุด้วยอายุ ต้องสามปี นะประมาณสามปีถึงสี่ปี เสร็จอิบู มาริอันโน อันโนนิ่ง kalau bepon nak banjai royak cara sepunggai ibu เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม นะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้นี้หนังแพะหนังแกะแล้วก็ท่อนไม้แต่มันจะเล็ก เหาะเยอะดะสุปอเนี่ยกะปอเต ที่มันจะต่างกันตรงนี้ อะไรนะ อ่า อ่าอ๋อเล็กกว่าเท่านั้นเองที่มันแตกต่างใช่ไหม และเสียงล่ะ เสียงก็ เล็กกว่า ใช่ไหม ปะตุnak main baik nah พอเราทำเนี้ย เล่นเล่นยังไง ออกเรียนที่จะเล่นดนตรี บานวานเนาะนี่ คนอมีสมาธิเหมือนกัน คนอคอยเอาใจใส่บานอยบู นะเอาใจใส่บานอยบูหมายถึงว่า บานอยบูมันไปไปช้าหรือไปเร็ว อันเนาะนี่ต้องตั้งใจฟังแล้วก็ปาลูนตามจังหวะของอีบู วีก็kita หรือกำหนดจังหวะให้กับเราอย่าบังภาษาเสียบังกำหนด กำหนดจังหวะ ปาตุkita palu เช่นเนี่ย จังหวะderah koho tu derah tak serupa จังหวะเร็วกับ กับดังไม่เหมือนกันถ้าแบบบอกว่าจังหวะเร็วหน่อยนะต้องให้จังหวะ เร็วถ้าจังหวะช้าหน่อย แกพอตีให้ดังแล้วก็ดังไอ้ดังมันจะมีความหมายคนละเรื่องกัน นี่ว่าไงวะ โคง กงจริงๆมันจะต้องออกเสียงอย่างนี้เพราะ ใช่ไหม เพราะกงยาวาดาบัญอาเจกงหมอเยอะกันด้ใช่ไหม กงมโนราก็มี กงลำตัดก็มี นะ กงนั่งตะลุงก็มี ฉะนั้นความแตกต่างเสียงเนี่ยมันจะแตกต่างจากหนังตะลุงมันจะต้องแตกต่างจากศิละศิละมันจะมีสองกลุ่มกุ้ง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  ฉะนั้นกงของเราเนี่ย นี่คือเสียงออกดิเกลูถ้าคนอยู่จากไกลๆนู้ ฟังเสียงปั๊บเออ ออกดิเกมันนี่ เขาแสดงดิเกที่ไหนเขาจะรู้เลยเพราะเสียงนี่วีสัญญาณบ่งบอกถึงว่านี่คือเสียง นะกงออกดิเก เนี่ยที่ยุ่งยากที่สุดก็คือเวลาเนี่ยต้องมีความชำนาญช่างเฉพาะ ต้องเคาะเคาะเคาะ เป็นเดือนกว่าจะได้เสียงมาเนี่ย นะ กว่าจะได้เสียงมาขนาดนี้นี่เป็นเดือนเคาะทีหนึ่งแล้วก็ตีครั้งหนึ่งมันก็ไม่ออกเสียงตะตุเบะซอกแบบนี้ถือว่ายังไม่ผ่าน แล้วก็หน้าที่ของมันนะ เยอะนะแตกต่างจากตรงนี้ ว่าเช่น ตาบจะดึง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 จะดึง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 มันจะตีเป็นจังหวะของมัน บอกกันจังหวะเหาะดูช่องว่างดนตรีดนตรีบู จะดึงดึงเบอร์ตีใช่ไหม อันนั้นก็ปะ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 แล้วก็โกเนี่ยจะไปเสียบวิจดี วิจดีอุบงวิจดีแยเกจะดึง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  อันนี้คือต้องจังหวะ จะช้าหรือเร็วไอ้ตัวนี้แหละเป็นคนกำหนด ว่านี้จังหวะอะไรเราจะตีฉะนั้นออกแรงนิ่งๆ โอกาสที่จะทำให้วงเราเนี่ย นะ ทำแล้วเนี่ยเกิดความเสียหายในวงก็มี ว่าอุ้ยพูโน กาลกงจะจะตึงดึง อึ้งอ่าอย่างนี้เสียหมดเลย นะเสียหมดเลย พอจะเสียลูกหนึ่ง พอเสียลูกหนึ่งเนี่ย การแก้ปัญหาบนเวทีก็คือออกแรงบานนนี่ต้องยกมือ หยุดก่อน ไปไม่ได้ ถึงไปก็มันสลับนี่ไอ้นี้ก็ไปกระทบหมดเลย ระวังนะ คนที่เล่นโคงนี่ระวัง นะถ้าเสียลูกแรกเนี่ย ก็ดึงตึงดึง กึ่งตึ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 งกึ่ง มันไปคนละทิศคนละทางเขาเรียก ภาษาดิเก ดัมมานาก็ไปอีกทางหนึ่ง เนี่ยโคงก็ไปอีกทางหนึ่ง และไม่รู้ว่านี่คือทำนองอะไร นะตอบไม่ได้ เวลาจะหยุดตีไปเรื่อยๆไม่รู้จะหยุดตรงไหน นะ แล้วจะหยุดเนี่ยเราจะบอกก็ไม่ได้ไปบอกว่าบอกไม่ได้เวลาจะหยุดนี้ มองหน้าก็ไม่ได้ ทำไงครับ นี่ เวลาจะหยุดนะ บานอยบูนิง จะบอกสัญญาณเป็นภาษาดนตรีว่า ระวังนะ ตั้งแต่เราเริ่มแสดงมาเนี่ย ใกล้จะหยุดเนี่ยมันจะมีสัญญาณบอกเอาปังเงียบว่า ติตี ติตีวีตาเฮากะตออีกสองครั้งเราจะหยุดแล้ว ตัวนี้เป็นตัวกำหนดนะจะหยุดนะ บอกภาษาพูดไม่ได้ นะสายตาก็ไม่ได้ ต้องบอกภาษาดนตรีต่างตึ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 งปะตึง dekat kita nak mati eh kita buat ni.บอกkita dekat nak mati pak. เห็นไหม ถ้ากูตีสามครั้งบอกภาษาแล้วเขากูตีอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าอีกสองครั้งจะหยุดแล้ว นะต้องประสานอย่างนี้ ไม่งั้น มันจะไม่หยุดพร้อมกัน ดนตรีใหญ่หยุดแล้วคงก็ยัง ยังตีอยู่ ใช่ไหมชิงก็ชิงไป นะมันไม่ได้อย่างนี้นะ อ้าวกี่อย่างแล้ว จำได้ไหมสามแล้วนะ มอง หน้าตานี่คล้ายๆกับกงเหมือนกัน เพียงแต่ว่ายตะซุปเปอร์รันเนาะ นะ อ่าวงของมันเล็กกว่า ปาซอโก ซอโกปงซุปเปอร์โกนะ น่าจะงานนะแตกต่างนะ ฮะ ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็ก พอเรามาแสดงจริงๆนี่ ถามว่าไอ้หม่องนี่มีส่วนสำคัญคือนี่เราจะแสดงยังไง บักแค่ธรรมดานะ ถึงเสียงมันจะเล็ก มันจะแหลมมันจะคม แต่ปีการkitaตีอย่างนี้เนี่ยฉะนั้น ตำแหน่งของเวลาเราตีเนี่ยมันจะเอาหน้าคว่ำลง คว่ำเนี่ยพื้นเนี่ยเพราะ เอาเสียงจากตรงนี้ให้มันกังวานขึ้น เพราะไอ้ตัวนี้กับตัวนี้นี่เดี๋ยวจะสัมพันธ์กันบานโนเวลาอยู่ไกลๆไม่ได้ยิน ที่ได้ยินก็คือไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวนี้ เราก็แสดงไกลๆว่าเออเสียงเขาดีเกตรงไหนเสียงนี้จะมาแล้วก็เสียงนี้จะมา ฉะนั้นมองก็เหมือนกันเมื่อวานนี้ใครตีเมื่อวาน ตีแล้วต้องเปลี่ยน คนนี้ใช่ไหม เออพอตีไปตีมาตีไปตีมาเยอะปูนนั้นเนาะ หนึ่งวิธีการจับ ใช่ไหม ไม่ใช่จับอย่างนี้ จับแบบขี้เกียจอ่ะ <laughs> นะต้องจับอย่างนี้ เพราะจับอย่างนี้เนี่ยต้องฟังเพราะไอ้ตัวนี้เนี่ยอย่าไปทำลายจังหวะของคนอื่นเหมือนกัน ฉะนั้นดนตรีทุกชิ้นนี่ย่อมมีความสำคัญยาดไปดอสุโม ชิงล่ะ ชิงนี่ก็ บางวิธีจับยังไง อย่างนี้นะ ตัวนึงตัวหนึ่งเนี่ย หมุกก็นะอีกตัวหนึ่งอยู่อย่างนี้นะ เวลาเราตีฉับเนี่ยไม่ใช่ เมื่อวานตีอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวจังหวะของมันก็คือ ป๊อปปัมป๊อปปัมเฮ้การตีอย่างนี้เสียงมันจะไปมันจะอยู่ในมือหมดเลย ฉะนั้นเสียงให้จะออกไปเนี่ยพวกงากงตัวเล็กแต่มันไปไกลเพราะเพราะไอ้ตัวเนี้ย นะต่างนะ เข้าใจนะ เวลาเขาจะหยุด นะดนตรีประเภทนี้ชิงนี้เวลาแสดงนะเวลาวางกีตาร์แสดงแสดงไปแสดงมาเนี่ย การkitaจะหยุดก็หยุดได้ หยุดได้นะ kitaหยุดแต่พี่อย่าไปทำลายจังหวะเพราะเราจะหยุดก็คือหยุดเลย พอkita nakเล่นต่อดนตรีที่ยังไม่หยุดเนี่ยkitaก็ฟัง ฟังว่า ให้มันเข้ากับจังหวะของเพื่อน นะระวังบอกkita wuti pakเมื่อยไหมหรืออะไรก็แล้วแต่บอกkita nak wuti ni kita kena oyak Tak ada oyak ke biar wuti wutiเฉยๆเลย บอกkita nak naik kitaฟังว่าจังหวะบาไนบูจังหวะคงจังหวะบานาโนนี่มันไป ไปยังไงแล้วช้าเร็วแล้วก็ก็มาค่อยมาเสริม เอ่ออ๊อปปังปะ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 ปังอันเนี้ย ก็ได้แต่มันเขาจะเสียจังหวะเท่าไหร่ นี่เนี่ยแต่อย่าหลับ ส่วนมากเวลาเขาตีฉิงจะหลับ นะมันเคลิ้ม มาอันสุดท้ายเลยนะ สุดท้ายเลยนะ สุดท้ายนี่ก็คือ dia panggil kata woh loma. Bahasa Melayu panggil สมัยก่อนเขาpanggil woh loma. Woh loma ni zaman dulu ya buat dengan apa? Dengan purung. Purung dia panggil kala maphrao. Kala maphrao ni tak boleh ambil hak orang boleh makan tu. Dia panggil kata wak dengan woh nyo kote. หมายถึงว่า woh nyo tu ไม่มี tak ada isi. Tak ada isi. Isi tak ada. มีแต่น้ำ นะ isi tak ada. มันจะไม่ใหญ่ขนาดเนี้ย นี่ขนาดนี้ อย่าpanggil nyo kote. ต้องจำให้ดีนะ nyo kote หมายถึงว่า nyo tak ada isi, ada air saja. ผ่าไม่ได้แล้วเพราะไม่มีน้ำแล้วเจาะรูอย่างเดียวข้างล่างนี่ให้น้ำมันออกแล้วไปตากแห้งแล้วก็ขูดให้มัน แล้วที่ช่างแชแชนี้ใส่อะไร เมื่อก่อนนี้ไม่มีลูกปืนลูกปืนก็หายาก ก็ไปหาเม็ด พวกเนี้ยเล็กๆนะก้อนหินเล็กๆใส่แล้วก็เอาไม้เนี่ยเสียบไป เสียบไปดูดูทีนี้ยาดีวลามารวเต กะลามะพร้าวเท่าไหร่กี่บาทนี่ กะลาต้องซื้อไหม ไม้ตรงนี้ซื้อไหม ก้อนหินล่ะ ไม่ซื้อเลย โอ้แสดงว่าถูกมากดิเกร์ฮูลู